ฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ในหมู่มนุษย์จะยังเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทางที่จะค้นพบหนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกวัฏสงสารได้พระพุทธเจ้าทุก,ท,กทุกองจึงต้องมาเกิดในโลกนี้ขันสนเพื่อกับอัสลูอยู่สวรรค์ผุนติในจาวะมานสูตรอิติบุตกะคุตตะนิาย เวลาเทวดาจะตายแต่ละองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกันขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะขอให้พบราบอันประเสริฐคือพระรัตนตรัยขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ราบอันนานานคือเลื่อมใสในพระรัตนตรัยประพฤติพรมจันทร,ร์ในพระพุทธเจ้าแล้วมาเกิดใหม่พบกันความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญแต่ไม่พบพระรัตนาไยไปสู่สุคติแต่ไม่พบลาภอันประเสริฐสัตว์ในนรกร้องแรกแหกกระเชออ้าปากขึ้นได้แต่ละคำร้องปาถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีสัตว์ในในนรกตนใดปรารถนาขึ้นสวรรค์โสหังหนูนะอิโตคันตาวายโยนิงละทามนุสิ่งวันยูสีระสมปันโนโกาหามิกุสลังภู ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์พ้นจากนรกแล้วจะเป็นผู้รู้จักฟังดีๆในมีคําว่าวะพันยูแปลว่าผู้รู้จักฟังจริง,รงๆแล้วเบื้องหลังของเรานี่บางคนอาจจะมาจากนรกบางคนอาจจะมาจากสวรรค์บางคนก็อาจจากมนุษย์ส,ยสู่มนุษย์โกลังโกละจากตระกูลสู่ตระกูลบางคนสอนง่ายๆเข้าใจง่ายๆนั้นแสดงว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้ปฏิบัติธรรมมานานแล้วตายแล้วมาเกิดอีกวยอยากไปสวรรค์เนี่ยมันซ่า